ราคาไม่ถึง 200,000 ส่ง 4,000 หน่อยๆ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมตีตัง makmee all car สวิตนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ ที่ราคาไม่ถึง 200,000 ส่ง 4,000 หน่อยๆ เหมาะแก่คนที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ๆ อยากได้รถส่งเบาๆ รถคันแรกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผม คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLS ปี 2013 นะครับผม คันนี้ได้อะไรบ้างคุ้มค่ายังไง เดี๋ยวผมพาชมครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สีมันเป็นสีเขียวเหนียวซับ มองครั้งแรกนี่กระแทกตา เห็นแล้วสดชื่น เปรี้ยวปากเลยทีเดียว บ้านผมเรียกสีเลมอนนะ อันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะ ไม่ได้รถกลับสีนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าสีมันแปลกๆอะไรเงี้ยรถกลับสีทำสีมาใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ครับผม สีเดิมจากโรงงานก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผม ส่วน เนี่ยด้านล่างเสน่ห์ของรถมือสองนะ ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย อันนี้ตัวเดิมโรงงานมันไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่เจ้าของเดิมเขาใส่เพิ่มมาเนาะ เพิ่มความสว่างเวลากลางคืนขับขี่ มันช่วยให้เรามองเห็นถนนชัดขึ้น ตอนกลางคืน แล้วที่สำคัญ นี่ ล้อแม็ก สีทองเข้ากับสีตัวรถมากๆ สีสว่างสว่าง เพิ่มมิติให้รถมีทรงจบๆเลยในรถราคาแค่ แสนกว่าบาทไม่ถึง 200,000นะครับผมได้ทั้งล้อแม็กไฟตัดหมอกภายนอกขนาดนี้ แล้วยังมีอะไรเพิ่มเติม ข้างหลัง แล้วก็ภายในเดี๋ยวผมพาชมเพิ่ม ด้านหลังนะครับผมได้อะไรบ้าง คันนี้มีสปอยเลอร์หลังนะ เพิ่มมิติให้รถให้มันรถมันสวยขึ้นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้มันจะมีไฟเบรก อีกจุดหนึ่งครับผมเพิ่มมาตรงนี้เนาะจากปกติจะมี2อัน อันนี้มีเพิ่มมาอีก1จุด เพิ่ม การมองเห็นให้รถคันหลังของเราเนาะเวลาเราจังหวะเราเบรกอะไรเห็นชัดขึ้นเขาจะได้ระมัดระวังรถเรามากขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้ รถ5ประตูผมชอบตรงนี้นะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเนาะเวลาฝนตกอะไรมองรถหลังไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็จะมีที่ปัดน้ำฝน เพิ่มให้เรามองเห็นชัดขึ้นรถ4ประตูมันไม่ค่อยมีนะครับผม แล้วก็สำหรับ คันนี้ผมบอกแล้วเหมาะกับรถที่คนซื้อใช้ครั้งแรกเนาะเพราะว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้พร้อม สำหรับคนที่ซื้อรถคันแรกขับรถยังไม่ค่อยแข็งอะไรเงี้ยเพราะบางทีเนาะเวลาเราถอย พวกกระถางต้นไม้หมาแมวหรือเด็กๆอยู่หลังรถเนาะบางทีเรามองไม่เห็นจากกระจก ก็จะมีเซ็นเซอร์ช่วยเตือนเราในระยะ2เมตร 1.5 เมตร 1 เมตรอะไรเงี้ยมันก็จะดังเนาะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังที่เราจะถอยหลังนะ แล้วรถ5ประตูมันดีอย่างงี้ มีที่เก็บสัมภาระพอสมควรถ้าเราคิดว่ามันใส่ไม่พอเนาะ เบาะหลังมันก็สามารถพับได้นะรถ5ประตูมันดีอย่างนี้อเนกประสงค์อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมพามาดูภายในต่อได้อะไรบ้าง มิราจคันนี้นะครับผม หน้าเรือนไมล์เลขไมล์วิ่งมาแล้ว 110,000 กิโลนะครับถือว่าไม่เยอะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย3ก้าน มีแอร์แบ็ก1ลูก safety ฝั่งคนขับนะครับตัวนี้เป็นกระจก ไฟฟ้ารอบคันนะครับผมทั้ง4บาน รถไม่ถึง 200,000 แต่ได้กระจกไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้กระจกไฟฟ้า4บานเลยกระจกปรับมองข้างก็เป็นปรับมองข้างไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องยื่นมือไปปรับแล้วนะครับแล้วก็มาถึงตรงคอนโซลกลาง ตัวนี้เครื่องเล่น เป็นเครื่องเล่นที่เล่น FM AM ได้วิทยุเนาะแล้วก็ เล่น CD ได้มี AUX นะครับเสียบแจ็คนะเวลาเราจะเปิดเพลงบนรถเนาะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีบลูทูธมานะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ปรับมือหมุน manual ใช้งานง่ายๆทั่วไปตามที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ได้เป็นเกียร์ ออโต้ CVT นะครับผม CVT ดียังไงเกียร์ออโต้ CVT เนี่ยครับผม ประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้สมัยก่อนนะครับผมตัวนี้ได้เป็นเกียร์ CVT สมัยใหม่แล้วทำให้การขับขี่มัน smooth มากขึ้นประหยัดน้ำมันด้วย ภายในเก๋งนะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆตัวนี้เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้า ลายเก๋ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นเบาะลายเดิมจากโรงงานนะครับผม เขาดูแลดีมากยังไม่มีขาดปะซ่อม ใครชอบยังไงก็ มาดูได้เลยและหัวใจสำคัญของตัวรถคันนี้นะครับ คือมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเหมาะมากๆสำหรับคนที่เริ่ม ออกรถคันแรกนะ ประหยัดทั้งค่างวดประหยัดทั้งน้ำมัน มีระบบเบรก ABS นะครับผมการเบรกล็อกในเราเบรกฉุกเฉินนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเครื่องยนต์เรารับประกันเครื่อง กล่อง ECU เกียร์ 6 เดือนเต็มหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วที่สำคัญ เรารับประกันโครงสร้างนะครับผม ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาสำหรับท่านไหนที่มองหารถราคาไม่ถึง 200,000 ส่งเบาๆนะ สภาพสวยๆขนาดนี้ได้ฟังก์ชัน เยอะขนาดนี้ รีบๆหน่อยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ